กัปตันคะวันนี้รับรางวัลหลายรางวัลเลยของเรา
3 รางวัลครับผมวันนี้ มีดาราวัยรุ่นยอดนิยมชายครับผมคู่จิ้นแห่งปีแล้วก็หนุ่มปังครับผม
ตอนแรกเราตกใจไหมคะที่เอ้ย
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าได้หลายรางวัลขนาดนี้ครับผมก็รู้สึกดีใจมากครับผม
ตื่นเต้นไหมคะ
ก็ตื่นเต้นเนอะ
การตอบรับดีเสมอเลย
ก็ตื่นเต้นครับ ก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับ ที่โหวตทั้งคู่จิ้นทั้งดาราชายยอดนิยมเอ้ยหนูเอ้ยอะไรวะวัยรุ่นยอดนิยมวัยรุ่นยอดนิยมแห่งปีให้กับผมนะครับผม
ถามถึงเมื่อวานบ้างเป็นไงคะทำบุญ
ทำบุญเหรอฮะเมื่อวานก็ happy ทุกคนมีความสุขมากครับผมกับการไปทำบุญในวันนี้ครับ
มันเป็นความตั้งใจของเราที่แบบอยากจะรวมใจแฟนคลับ
ใช่ครับก็อยากจะ ยังไงอะ ทำให้แฟนคลับมีความสุขได้มาทำบุญร่วมกันครับผมก็ถือว่าเป็นการทำบุญร่วมกับแฟนคลับครับผม
ถือว่าก็เลือกที่สถานที่ค่อนข้างไกลเหมือนกันทำไม
จริงๆก็ไม่ไกลครับผมก็อยากหา ที่มัน
location ที่มัน
หา location ที่มันแบบเหมือนนักเรียนไม่ค่อยมีโอกาสได้ครับ
โอกาสให้
ใช่ครับอยากจะไปมอบโอกาสให้กับเด็กนักเรียนครับ
เป็นไงคะเราไปทำอะไรมาบ้างเมื่อวาน
ก็มีแบบไปมอบทุนการศึกษา มีไปบริจาคของให้ครับผมแล้วก็มีจัด meeting กับแฟนคลับเล็กๆครับ
อย่างแฟนคลับก็มีทั้งแฟนคลับไทยแฟนคลับจีนเลยเมื่อวาน
ใช่ฮะก็มีแฟนคลับจีนบินมาหลายร้อยกว่าคนมั้งคิดว่านะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็มีงานอีเวนต์เยอะครับผม
รู้สึกยังไงบ้างคะแฟนคลับบินมาจากจีนเพื่อเรา
ก็ดีใจครับที่ทุกคนให้การตอบรับอย่างดีครับผม
อย่างนี้ พอทำมาเสร็จแล้วอุ่นใจไหมคะรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกสบายใจเนอะว่างานที่เราเตรียมตัวมาครึ่งปีที่เราตั้งใจอยากมอบความสุขให้ทุกคนมัน ออกมาดีอะครับผม
อย่างนี้จะมีอีกเรื่อยๆไหมคะ
ก็คิดว่าถ้าเกิดในอนาคตคิดว่าก็มีประมาณปีละครั้งสองครั้งครับผม
ถามถึงกระแสฤดูร้อนบ้างเรียกว่าฮอตฮิตเลยสำหรับ
ครับผมอะไรนะ
ฤดูร้อน
ฤดูร้อนนะครับก็ พวกเราก็ตั้งใจเต็มที่นะพวกเราทั้ง5ก็อยากให้มันออกมาดีครับผมก็จบไปแล้วอะไรที่ผิดพลาดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับผม
ดีใจไหมคะกระแสมันดีออกมาดีขนาดนี้คนลืมภาพแบบชายรักชายไปเลยเป็นแบบ
ก็รู้สึกจิ้นหลายคนเหลือเกินทั้งพอกัปตันมุกทอยกับ นี้ แบบเลยมีแบบเดี๋ยวก็มีงานอีเวนต์กับพี่ทอยครับผมก็ต้องแบบขอบคุณทุกคนครับที่แบบผมไปกับใครก็จิ้นได้ทุกคนเลยฮะ
ตอนนี้เป็นแบบเคมีสาธารณะไปแล้ว
เคมีสาธารณะมากพลอยชมพูก็จิ้นได้
ก็จิ้น
ใช่จิ้นสาธารณะมากเลยฮะ
อะไรเร็วจะมีผลงานอะไรให้ติดตามกันบ้างคะกัปตัน
ก็เตรียมตัวถ่ายอยู่เป็น The Series ครับผมคู่กับน้องพลอยชมพูครับผม มกราครับ